ต้องกินพวกโปรตีนต้องกินพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกวิตามินนะไขมันดีอะไรพวกนี้ให้มันถึงกับที่มันควรจะกินได้นะอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะไปได้กี่น้ำนะอันนี้เป็นกะเพราปั้นเองกับมือใช่ไหมครับก็คือว่าเอามาเป็นปลาแล้วมาปั้นเป็นก้อนๆนะครับผมมันดูน่ากินมากเลยอะหรือว่าผมหิววะน่าผมน่าจะผมหิวนะ โอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลา4 โมง 4 โมงครึ่งนะครับจริงๆผมตื่นตั้งแต่ <laughs> แบบว่าก่อนเที่ยงนะครับแต่ว่าแม่งประสาทมากยุ่งมากนะผมก็เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทีหลังนะว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่ว่าก็experience ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเรื่องนั้นไว้ทีหลังนะครับผมเรามากินกันก่อนนะผมยังไม่ได้กินอะไรเลยในเช้านะคือมะรืนนี้น่าจะเป็นวันแรกแล้วนะที่ผมเริ่มที่จะมีการตัดคาร์โบไฮเดรตลงไปนะครับมีการ slope คาร์โบไฮเดรตลงนะครับมีการ slope น้ำลงเนี่ยนะครับน้ำก็อาจจะกินไม่ถึง3ลิตรแล้วนะอาจจะแบบ2ลิตร1ลิตรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยตามนั้นนะครับผมตาม process ของมันนะเพราะว่าผม1อาทิตย์ผมทำไม่น่าจะไหวนะครับผมแค่แบบว่าคาร์โบไฮเดรตหายไปประมาณวันหนึ่งเนี้ยก็แบบ <laughs> เริ่มไม่ตรงแล้วนะครับเริ่มเดินไม่ตรงแล้วกินเบรกก่อนนะครับผมรีบนะช่วงนี้รีบมากทุกอย่างมันรีบร้อนหมดนะ นูริโปนะครับคือความที่มันสามารถกินเมื่อไหร่ก็ได้นะแล้วมันใช้เวลากินนิดเดียวน้อยน้อยมากนะแล้วมัน provide สารอาหารได้มากเท่าที่จำเป็นควรที่มากกว่าที่ควรจะได้ด้วยซ้ำนะคราวนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามันสามารถประหยัดเวลาในส่วนนั้นไปได้นะไม่ต้องมานั่งทำอาหารไม่ต้องมานั่งกินข้าวนะแต่อย่างไรก็ดีนะอย่างที่ผมเคยพูดไปตลอดนะว่าปัญหาของมันก็คือว่าของพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้แบบว่าเป็นการสันดาปหรือย่อยแบบว่าปกติที่เรากินอาหารกันนะผมร่างกายมันไม่ถูกออกแบบให้แบบว่าลงไปปุ๊บย่อยเลยลงไปปุ๊บย่อยเลยอย่างเงี้ยนะลงไปปุ๊บดูดซึมกระจุยอะไรเงี้ยมันไม่ได้ออกแบบมาเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องกินอาหารสดด้วยนะครับ แล้วผมลืมนิวเทรียมได้ไงวะเดี๋ยวค่อยไปเอานะ ปึ๊บกินทุกวันลืมนะ <laughs> ลืมว่ามีอันหนึ่งกิน ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยนะ <coughs> ไขมันดีนะครับผมเพิ่งแกะไอ้นี่ใหม่เลยนะกระป๋องใหม่แต่ก็ทุกอย่างมันเหลือหมดนะเพราะว่าผมอย่างที่ผมว่าไปนะว่าผมหยุดกินเดือนหนึ่งนะผมดูว่าเป็นยังไงบ้างนะค่าลงค่าเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะรู้สึกวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมตั้งอัพวิดีโอไว้นะครับเรื่องที่แจกนะครับผมแจกตัวเสี่ยวมี่มี 12 Pro นะครับผมกับมี 12 ธรรมดานะครับ ไอคลิปนั้นเนี่ยคือคลิปก่อนหน้านั้นผมแจกตัวนาฬิกานะเป็น Mi Bro นะครับผม Mi Bro Watch X1 นะตอนแรกผมคิดว่าเอ๊จะมีคนสนใจไหมนะแป๊บๆโอ้โห <laughs> ภายในเวลาแบบว่า3วันก็ต้องแจกแล้วนะครับผมบางคลิปแม่งเป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็ยังมีนะที่แบบว่าเพิ่งจบกิจกรรมอะไรเงี้ยมาแจกทีหลังนะผมก็ว่าอันนี้เนี่ยมันก็เดี๋ยวผมกลับถ่ายนี่เสร็จผมไปสุ่มผู้โชคดีนะครับเอากระเทียมนะผมปึ๊บ2เม็ด เดี๋ยวผมไปเอานูเทรียมไปก่อนนะนูเทรียมนะผมวิตามินเมื่อวานนี้มีการโหลด carb มานะเข้าห้องน้ำ2รอบติดเลยนะครับ <laughs> เมื่อเช้าผมจะกินน้ำถึงตรงนี้เลยนะครับแบบประมาณลิตรหนึ่งเลย เยี่ยมนะครับคือสภาพกินน้ำทีเป็นลิตรกินเป็นลิตรนะครับก็เดี๋ยวผมไปทำงานต่อนะเพราะว่ามันช่วงนี้แม่งแบบถามว่า Hell Week ไหมมันจริงมันก็ Hell Week กันทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าจะมีช่วงที่แบบผมอาจจะต้องไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยนะมันก็จะโดนกินเวลาไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ต้อง manage เวลาเอานะครับเพราะว่างานหลายอย่างมันเข้ามานะครับก็ไปทำงานแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนกินข้าวอีกทีหนึ่งนะรู้สึกคุณแม่ผมทำเป็นปลากระพงนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลา 6:44 นาทีนะครับก็เดี๋ยวเราจะมากินโตบอกกันนะ เมื่อวานใช้สะคุ้มเลยนะผมอัดคาร์โบไฮเดรต <laughs> คือไอ้ dumpling เนี่ยมันแบบคือคาร์โบไฮเดรตแน่นๆอยู่แล้วนะผมแล้วมันกิน8ชิ้นต่อเข่งแล้วผมกินกี่เข่งกิน3เข่ง <laughs> คุณแม่ผมกินประมาณ 3-4 ชิ้นนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนกินข้าวนะครับผมเดี๋ยวผมออกไปกินข้าวแล้วนะครับผมเจอกันนะครับ ผมเรามากินปลากระพงกันนะครับ แบบนี้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาเรียกว่าสไตล์แบบสไตล์ฝรั่งครับนะครับเรากินกับไอ้น้ำจิ้มเขาเรียกว่าอะไรอะ
And seafood.
ซีฟู้ด
Seafood.
แต่ผมจะกินแบบไม่ใส่ซีฟู้ดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่ซีฟู้ดกินทีหลังนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวเราไปกินเลยนะครับโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนเป๊ะๆเลยนะครับผม 0:00 นนะครับเว้ยเลขดีนะผมไม่ตั้งผมแม่งกล้องไม่ตรงเปล่าวะ ผมไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะ <laughs> ก็วันนี้มีเมาส์กับโค้ชผมเล็กน้อยนะผม เรื่องหุ่นเป็นยังไงบ้างอะไรไหมตรงนี้แม่งมันเริ่มมาแต่มันก็ยังไม่มาดีนะผมไอ้2ก้อนสุดท้ายเนี่ยมันก็ลดลงเรื่อยๆแหละนะครับผมแต่มันต้อง require การออกกำลังกายแล้วก็การ weight แล้วก็การ cardio นะให้มันเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นจนมันชัดนะแต่ว่า มันกินเมนอะไรว่าดูติโปรหมดอีกแล้วใกล้ถึงเวลาที่ผมหยุดกินไปไม่นานแล้วนะผมอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวผมก็ต้องหยุดกินพวกนี้แล้วนะแกะกล่องใหม่เลยนะผมก็อย่างที่ทุกคนทราบดีนะว่าผมจะหยุดกินตอน หลังวันที่6นี้นะผมหลังจากผมชั่งไฟแฟสเสร็จผมหยุดกินเลยนะผมแล้วก็กินอาหารตามปกตินะครับซึ่งคำนวณความเสียหายแล้วนะไม่ใช่ความเสียหายเรื่องนี้นะแต่ว่าเป็นความเสียหายของแบบว่าต้องกินพวกโปรตีนต้องกินพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกวิตามินนะไขมันดงไขมันดีอะไรพวกนี้ให้มัน ถึงกับที่มันควรจะกินได้นะอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะไปได้กี่น้ำนะเพราะทุกวันนี้แม่งสบายสบายจัดอะไอ้4 เดือนที่ผ่านมาที่ผมลดไปแบบ10กว่ากิโลเลยนะ13-14 กิโลเนี่ยมันสบายเกินนะผมมันสบายมากเลยนะ กาแฟต่อนะปึ๊บ เอาผสมกันเลยนะกินรวดเดียวนะผมเพราะว่าเนี่ยไอกระป๋องเนี่ยโปรตีน48 กรัมนะแล้วการที่คุณจะต้องกินโปรตีน48 กรัมเนี่ยคุณต้องกินไก่ประมาณแบบ300กับ400นะครับถึงจะชัวร์ๆนะผมแต่ว่า48 กรัมอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมานะ <laughs> มึนๆนะผมมึนโปรตีนล้างท้องต่อนะแม่งมึนๆโปรตีนนะครับอยู่ช็อตนิดนึง ปึ๊บ นิวเทรียมนะครับวันนี้ผมคุยโทรศัพท์เยอะมาก คือปกติวันวันหนึ่งก็คุยเยอะอยู่แล้วนะตกเฉลี่ยวันละชั่วโมงถึง2ชั่วโมงอยู่แล้วนะ <coughs> วันนี้เยอะหน่อยนะคุยงานเยอะ เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวผมไปเข้าน้ำนะเดี๋ยวเจอนี่ก่อนนอนนะผมพรุ่งนี้ผมต้องตื่นเช้านะมีคุยงานพรุ่งนี้ตอนบ่ายๆนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะก่อนนอนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลา 11:38 นาทีนะครับผมก็เดี๋ยวเรามากินอาหารเสริมกันนะครับผมตื่นประมาณ 11 โมงนะครับผม 10 โมงครึ่งตื่น 10 โมงครึ่งนะครับผมตื่นมาเข้าห้องน้ำอาบน้ำนะเข้าห้องน้ำไม่ออกไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ เข้าไปนะครับแล้วก็นูติโปรอันนี้เป็นหุ่นของผมนะครับรู้สึก EP จะ EP ที่139แล้วนะครับผมน่าจะ139นะถ้าผมเข้าใจเมื่อวานก็เปิดให้โค้ชผมดูนะก็คือ ตรงนี้มันยังคือมันมาเป็นโครงแหละแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าป๊อปหรือชัดขนาดนั้นนะครับเหตุผลเป็นเพราะว่ามันต้องเล่นอ่ะนะไม่งั้นมันก็ burn ช้าอย่างเงี้ยเพราะสองลูกเนี่ยมันขึ้นมาแล้วนะครับผมสี่ลูกเนี่ยมันขึ้นมาแล้วแต่ว่า ลูกข้างล่างแม่งนิดนึงนะใช้เวลานิดนึงถึงตอนนั้นผมคงใส่กางเกงไซส์ S อะ <laughs> ปึ๊บ จะเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมมานั่งไม่ใช่เป็นครั้งแรกเขาเรียกว่าเรื่องปกติที่ควรทำนะผมที่แบบว่ากินตอนเช้าอะไรเงี้ยไม่ใช่ไปกินตอนบ่ายๆอย่างผมไอ้ถามว่าเช้าไหมก็เช้า เช้าของผมอะ <laughs> เช้าของผมคือ 11 โมงเที่ยงอะเช้า เรียบร้อยนะต่อมาเป็น นิวเทรียมนะครับผม ไขมันดีนะครับ แอลกาเทียมนะผมหมดอายุปี 2023 เรียบร้อยครับตื่นมาอัดน้ำไปก่อนขนาดนี้ ก็เดี๋ยวผมไปแต่งตัวนะครับเดี๋ยวเจอข้างนอกนะครับผมวันนี้ผมมีคุยงานนะเดี๋ยวเจอกันนะครับโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลา 3:55 นนะผมเลขสวย 1555 นะครับผมเพิ่งกลับมานะครับผมเรามากินอาหารเสริมกันคือผมไปเนี่ยไปคุยงานก็ไม่ได้ไปกินข้าวไม่ได้ไปอะไรนะเพราะว่าแต่ละไม่กินอะไรกินคาโบนาร่าแบบเพราะว่าตอนเย็นก็ต้องกินอีกทีอยู่ดีนะครับก็เลยแบบไม่ได้กินนะครับผมกลับมากินเป็นอาหารเสริมแทนนะครับผมคุยกับโค้ชผมนะครับที่เป็นรุ่นพี่ผมเนี่ยนะครับเขาบอกว่าช่วง diet ของเขาเนี่ยเขาใช้กินเขาเพิ่มในการกินตัวไขมันดีนะครับกับตัวนิวเทรียมเข้าไปนะครับผมก็คือว่ากิน3เวลานะครับผมคราวนี้ก็คือว่ากินนิวเทรียมวันละ3ชุดนะครับจากปกติ2ชุดนะครับแล้วก็กินตัวไขมันดีตัวเนี้ย15 เม็ดนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันก็ช่วยได้ในแง่ของความแบบเอ้ยมันจะหิวน้อยลงมันจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยมองว่านะครับเขาเรียกว่าไงมันหิวก็จริงแต่ว่าเขาเรียกว่าไงมันคือผมก็ปกติผมไม่ได้กินอยู่แล้วอ่ะเข้าใจไหมครับพอไม่ได้กินแล้วแล้วกินเพิ่มเข้าไปอย่างเงี้ยบางทีมันก็อาจจะแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมก็เลยเลือกที่จะไม่กินดีกว่านะครับผมก็จะกินเป็นน้ำแทนนะเพราะว่า อันนั้นคือเขาลดอาหารนะผมไม่ได้ลดอาหารเข้าใจไหมผมลดอาหารแหละเพียงแต่ว่ามันลดนิดหน่อยนะผมลดไม่ได้เยอะ slope ไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่ามองว่าอาจจะยังไม่ต้องกินอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวกินน้ำโชว์นะครับผมปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าหิวปุ๊บกินน้ำมันช่วยได้นะครับผมแต่คราวนี้เนี่ยเมื่ออีกประมาณวันสองวันเนี่ยผมต้องมีการ slope น้ำลงแล้วนะก็คือกินวันนี้รู้สึกได้เลยว่าผิวแห้งนะเพราะว่ามีการ slope น้ำลงเล็กน้อยแล้วนะจาก3ลิตรเป็น2ลิตรนิดๆเนี่ยผิวแห้งมาเลยนะครับผมจะกินทีเดียวครึ่งหนึ่งนะ นี่คือประมาณ700 มิลนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเจอทีตอนกินข้าวนะครับผมโอเคผมตอนนี้เป็นเวลา6 โมงนิดๆนะวันนี้กินข้าวเร็วนะเพราะว่าเกิดอาการหิวเล็กน้อยนะ <laughs> ตื่นตัวปอก่อนครับ โอเคนะครับเดี๋ยวกินข้าวเถอะเดี๋ยวผมถ่ายดูกินแดงทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับอันนี้เป็นกะเพรานะครับผมกะเพราปลากรายนะครับอันนี้เป็นกะเพราปั้นเองกับมือใช่ไหมครับก็คือว่าเอามาเป็นปลาแล้วมาปั้นเป็นก้อนๆนะครับผมมันดูน่ากินมากเลยอะหรือว่าผมหิววะนะผมน่าจะผมหิวนะพริกใส่น้อยๆนะเพราะถ้าเกิดใส่เยอะแม่ง <laughs> เดี๋ยวกินไม่เพลินนะครับอาจจะเผ็ดเล็กน้อยนะครับอันนี้เป็นกะเพราที่บ้านผมเองนะผมก็ปลูกหน้าบ้านล่าสุดปลูกกะเพราไปแล้วเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลา 5:45 นาทีนะครับผมก็เดี๋ยวเรามากินอาหารเสริมกันนะครับผมเพิ่งเข้าห้องน้ำไปผมรู้สึกว่ามันปวดท้องแสบท้องอะไร <laughs> คือไม่ได้แสบเพราะหิวหรืออะไรนะแสบเพราะเหมือนกับว่า กะเพรามันเผ็ดไปนิดนึงผิวก็รู้สึกว่ามีความชุ่มชื้นขึ้นมาเล็กน้อยนะผมอาจจะกินน้ำเพิ่มเข้าไปกินอาหารเข้าไปนะแต่ว่าความแห้งอะไรก็ตรงนี้เริ่มตรงนี้มันผมเกือบจะได้แล้วนะแค่มันออกมาเป็นหนังอย่างเดียว แต่ว่าไอการเป็นหนังอย่างเดียวเนี่ยมันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะซึ่งที่ดี ไอวิธีที่ดีที่สุดก็คือการออกกำลังกายนะเพื่อจะ เอาไขมันตัวนี้ออกนะเพราะว่าการจะดึงออกมาเนี่ยต้องประมาณแบบ ต่ำกว่า 15% นะไขมันนะเราถึงจะออกมาได้นะเข้าน้ำก็โอ้โหบุชกระจุยกระจายไปหมดเลยนะครับไม่ได้ท้องเสียครับเพียงแต่ว่ามันเหมือนกับกะเพรามันแรงอะนะกะเพรามันเยอะผมใส่แม่ผมใส่เครื่องก็ใส่แบบเต็มแม็กนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เพราะว่าแบบผมชอบอะไรที่มันแบบรสชาติจัดนะแต่ว่าผมไม่สามารถให้คุณแม่ผมใส่พริกเยอะได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินได้ช้าแล้วกินได้น้อยนะเพราะว่ามันเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะก็ที่เผ็ดที่มันร้อนๆอยู่ในท้องนี่ก็คือกะเพราล้วนนะไม่มีอย่างอื่นเลยนะมีพริกเล็กน้อยนะครับผมเม็ด2เม็ดนะปึ๊บ กาแฟนะผม จะเป็นการกินอีกไม่กี่วันแล้วนะผมประมาณ2วันอะนะ <laughs> หลังจาก2วันนี้ก็ไม่ได้กินแล้วนะ ซึ่งชื่อหลังจากนี้นะครับหลังจากไอ้วันที่ผมไม่ได้กินคือ pre finale นะครับผมก่อนจบนั่นเองนะครับก่อนจะจบทุกสิ่งทุกอย่าง พยายามแบบตั้งใจมาก เรียบร้อยนะครับ ล้างท้องนะครับ เรียบร้อยนะครับนูเทรียมนะครับผม โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมไปทำงานต่อนะเดี๋ยวเจอกันที่ก่อนนอนนะครับผม